วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพในการสอบ Math I G C S E นะคะ มีลูกศิษย์พี่ปอนอยู่คนหนึ่ง เขาจะมีการเตรียมตัวในทุกครั้งที่ก่อนที่จะมาเรียนกับพี่ปอน ก็คือว่าเขาจะตัดข้อสอบแล้วเอามารวมกัน แล้วก็ถามพี่ปอนเป็นข้อๆ เอาเฉพาะข้อที่เขาทำไม่ได้หรือเขาทำได้ช้าทำแล้วใช้เวลาเยอะเนี่ยเขาก็จะเอาข้อพวกนี้มาถามพี่ปอนแล้วส่งมาให้พี่ปอนก่อน โดยที่ตัดมาแล้วแปะในกระดาษ เอ สี่ แบบนั้นเลยนะ จริงๆ การสอบ I G C S E เนี่ยมันเป็น paper ใช่ไหม แล้วเราจะต้องโชว์ working ให้เขาดูอย่างบางข้อเนี่ย สมมติว่าเขาจะมี mark อยู่ข้างล่าง ถ้ามันบอกว่าเป็น หนึ่ง คะแนน สมมุติว่าในข้อสอบวงเล็บว่า หนึ่ง มีหนึ่ง point เนี่ย เราสามารถตอบแค่คำตอบได้ แต่ถ้ามากกว่าหนึ่ง point สมมติสอง point นะ แล้วข้อนั้นมันแบบหาคำตอบได้ง่ายมาก เราก็จะต้องเขียนโชว์ working ไปนิดนึง ต่อให้เขาไม่ได้บอกเรา เราก็ต้องโชว์นะ อย่างน้อย substitution ใน formula ก็ยังดี ทีนี้วิธีการพัฒนาคืออะไร ก็คือหนูจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่ถนัด แล้วเราฝึกแต่เรื่องนั้นๆเยอะๆ แค่นี้แหละ เราไม่จำเป็นต้องฝึกเรื่อง เลือกเฉพาะเรื่องที่เราคิดว่าเราต้องพัฒนา topic นี้ และอยากให้เราทำได้ไวขึ้น เราไปเสียเวลากับเรื่องไหนเยอะ เอาเรื่องนั้นมาฝึก เท่านี้เลย แค่นี้เราก็จะพัฒนาได้อย่างตรงจุดแล้ว ถ้าชอบ trick ดีๆ เคล็ดลับดีๆในการสอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ